สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะพามาดูสวนเกษตรผสมผสานนะคะของคุณแม่อรทัยหมื่นศรี
หรือเรียกว่าสวนหมื่นศรีนะคะ
ตั้งอยู่ที่อำเภอกุดจับบ้านตาลเลียนนะคะถ้าใครจะมาเปิด GPS ว่า
สวนหมื่นศรีค่ะ
อยู่ห่างจากอำเภอเมืองอุดรธานีประมาณนะคะ50 กิโลเมตรนะคะ คุณแม่เล่าแบบเปิดเผยนะคะเคยเป็นหนี้จากการปลูกองุ่นนะคะเป็นหนี้เป็นล้านแต่ปลดหนี้ได้จากการปลูกแก้วมังกรปลูกพืชผสมผสานไปชมคุณแม่กันเลยนะคะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Wealthy Rich Channel นะคะ วันนี้เล็กมีโอกาสได้มาที่สวนของ
หมื่นสี
คุณสวนหมื่นศรีนะคะ ซึ่งเจ้าของก็คือคุณแม่อรทัยหมื่นศรีเนาะวันนี้คุณแม่จะพาชมสวนเกษตรผสมผสานที่คุณแม่ทำนะคะ จ้ะคุณแม่อันเฮ็ดมาโดนไปจ้ะ
โอ้ย
เกินแบบ
เฮ็ดมาโดนแล้วเกษตรนี่นะเฮ็ดมาแต่ปี35 จ้า
จ้ะ
แต่ว่ามาปรับเปลี่ยนเกษตรอินทรีย์นี่ปี50
ปี50
จ้าจนเท่าปัจจุบันนี้ละ
50กับประมาณ10กว่าปีเนาะจ้ะ 14 จ้ะ
จ้า 10 กว่าปีแล้วจ้าก็ได้นำศาสตร์ของพระราชาเฮานี่ละรัชกาลที่10เฮารัชกาลที่9เฮานี่ละมาปรับปรุงเป็นเกษตร
ค่ะ
ทฤษฎีใหม่มาเฮ็ดผสมผสาน
จ้ะ
โอ้ยพอแล้วซุมื้อนี่จ้าเฮ็ดที่ไหนก็บ่มุมเกษตรเท่าดอกเนาะ
ค่ะ
อยู่ในเกษตรเนี่ยมันสิเกิดอีหยังขึ้นกับเกษตรเท่านี่แหละ
ค่ะ
ลูกหลานมาจากปะ ต่างจังหวัดกับบ่มุมเกษตรเฮาคือเก่าให้หันหัวมาเฮ็ดเกษตรเฮามาเฮ็ดอินทรีย์เด้อค่ะเด้อ
ค่ะ จ้า
เพราะว่ามันรักษาสิ่งแวดล้อมสุขภาพแล้วก็ผู้บริโภคนำปลอดภัยของเฮาเองนะคะ
ค่ะ จ้า จ้า
ค่ะขอให้พากันซอยรณรงค์รักษาสิ่งแวดล้อมสำคัญที่สุดคือซุมื้อนี่แหละเนาะ
ค่ะ ค่ะ
จ้าจ้า
ค่ะขอบคุณหลายๆแล้วหลังจากนี้เดี๋ยวจะคุณแม่จะพาชมนะคะขอบคุณค่ะคุณแม่
จ้าจ้า จ้า จ้าจ้าจ้า
เอาอันแบ่งใบเตยไปอยู่ไหม
โอ้ยไปเจ็บมือไม่อยาก
ต้นเตย
เอยหอม
ลงไปเอา
เสียวไปปลูกไหม
ไปปูตั้งอ่อนนิดหน่อยให้ขนาดนั้นน่ะ
สวัสดีค่ะนี่เล็กกำลัง
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ
อยู่กับคุณแม่ อยู่กับคุณแม่อรทัยหมื่นศรีจ้ะกำลังขับรถพ่วงไปจะพาไปดูปุ๋ยนะคะท่านผู้ชม แม่จะเก็บใบเตยหอมให้ นะคะเอาไปปลูก สิพามาเบิงจ้ะ พาไปเบิง ปุ๋ยหมักจ้ะวิธีเฮ็ดปุ๋ยหมักเดี๋ยวไปเบิงกันเนาะจ้า
เกี่ยวผู้บ่เกี่ยวหมาก
มีหอดผู้
มีกิมซุงอีกนะคะกิมซุงเนี่ย
ไปเลยค่ะ
นี่เห็นไหมอะโวคาโดแม่เต็มเลยในป่านี่เต็มเลย45 ต้นเกษตรมาให้หมดเลยงบ 5,000เนี่ย
ค่ะ โอ้โห
มะนาวมีหมดมีหมด
อู้ดูเกยสวยมาก
ทุเรียนอันเป็นแล้วขนุนเป็นอะโวคาโดเหมือนกันเนี่ย
ค่ะ อะโวคาโด
ต้นกฤษณา
มากฤษณา
เห็นไหมพ่อรดน้ำต้นไม้นี่เด็กเสาแม่จะขยายพันธุ์มังกรเหลืองเนี่ย
โอ้โหสุดยอด ค่ะ
นี่ต้นเสาวรสแม่เห็นไหม
เสาวรส
เนี่ยเสาวรส
จ้ะ อุ้ยแก้วมังกรสวยมาก
ไม่บาน
อ๋อ
8 เดือนได้8 เดือนเอง
กล้วย
มันกล้วยแม่จะกล้วยยังไง
นี่
เนี่ยปุ๋ยหมักไม่กลับ
มาค่ะ มาดูวิธีการทำปุ๋ยหมักไม่กลับกองแม่อรทัย เกษตรอินทรีย์ 100%นะคะ จะพามาดูวิธีการทำจะให้แม่อธิบาย
นี่5 ตัน
โอ้เป็นโรงปุ๋ยแบบนี้เลย
แค่แบบนี้แล้วมันจะเป็นแบบนี้ค่ะ
โอ้ อันนี้คือได้แล้ว
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว โอ้โห จ้ะ วิธีการทำ
นี่การทำมีฟาง มีขี้งัว
จ้ะ
มียูเรีย มีน้ำหมัก เอามาเฮ็ดเป็นแถวตอนแรกเขาก็วางกล่องเฟืองไว้สักก้อนสั้นหนึ่งบัดเขาก็เอาขี้งัว เอาขี้งัวห้อยห้อยไป มานี่ก็เอายูเรียใส่ ใส่เป็นสั้นเป็นสั้นขึ้นมาจนฮอด15 สั้นพอแล้วเห็นฮอด15 สั้นทีนี้มันยุบลงได้ค่ะนี่
อ๋อ
มันยุบลงแต่กี้มันฮอดถึงมันยุบลง2 เดือนเขาจะได้แบบนี้
อ๋อ
ทุก10 วันเขาจะต้องมาแทงกล่องมันเห็นไหมคะนี่ที่เป็นรูนี่เห็นบ่นี่
ค่ะ
10 วันมาแทงเห็นบ่มาบ่แม่นฮ้อนวือวืออยู่เห็นบ่เนี่ยมันจุกหูมันไปฮ้อนวือวืออยู่นี่หูมัน
อ๋อ
จากหูมันวือวือ
โอ้ร้อน
จ้าร้อนเห็นไหม
โอ้
มันสิเปื่อยของมันเองจ้ะสิเปื่อยของมันเองจ้ะ
อ๋อ ค่ะ
ถึงว่าจนเบิดเพื่อกันจนเบิดเอามากองไว้มาเฮ็ดพวกทฤษฎีใหม่คือบอกตัวละ
จ้า
พวกกูจับมา
อืมแม่แล้ววิธีการไปใส่นี่ล่ะ ใส่ต้นกล้วยจังสิใส่หลายบ่
ใส่อ้อมต้นมันล่ะลูกตัดใส่ระยะว่ากล้วยมันต้นใหญ่ต้นน้อยอ้อมต้นมัน
จ้า
คือว่าแล้วใส่
จักเดือนเทื่อป่ะนี่ใส่ปุ๋ย
ต้นปีอันไปต้นฝน
ไป
เออปลายฝนต้นหนาวอย่างเขาใส่ลูก
อ๋อ
ปีนึงจะใส่สองครั้งแต่ว่าปีนึงเลยเฮ็ดเบิดบ่แม่นน้อยๆตันนะใช่ไหมหลายตันที่อย่างนี้ตันก็5 ตันหนูใส่
แพงบ่จ้ะตัน
เขาซื้อถึงว่าตันละพันเองซื้อถึงว่าแล้วเขาก็ไปเฟื่องเลยเขาก็
สวยมาก
เขาก็ไปคอเอาน้ำพีน้ำนองด้วยกันค่ะเอามาเฮ็ด
ใส่ตะปุยอันนี้อันเดียวเลยบ่แม่ในสวนนี่
ใส่แต่อันเดียวเลย
อ๋อบ่มีอันอื่นเลย
บ่มีอย่างบ่งามก็ตักไปใส่นี่ตักไปใส่ไปห้อยไปห้อยใส่
จ้า แล้วก็ให้น้ำตลอดจ้ะ ปุ๋ยก็ปุ๋ยตัวนี้ตัวเดียว
นี่อันพอแล้วกำลังทนน้ำแม่สิปลูกมังกรแถวนี่แหละเบิ่งนี่มันกำลังนั่น
ป๊าดดูกล้วยค่ะ จะซูมให้ดู
อันนี้ว่าสิปลูกไผ่น้ำเพิ่นเบิ่งนี่ตรงนี้มันก็3
ดูค่ะ
ไร่นี่ว่าสิปลูกไผ่เบิ่งอันเมื่อกี้ไผ่เลี้ยงนี่ไงไผ่เลี้ยงไผ่เลี้ยงค่ะไผ่เลี้ยง
สวยมาก
นี่คือระบบการให้น้ำของคุณแม่อรทัยนะคะ
ไผ่ลืมแรง
ถ้าเราทำเกษตรจริง
ไม่ ไผ่ลืมแรง
ทำจริงได้ผลจริงนะคะ เราขอน้ำจากทางการได้นะคะ ทุกอย่างสวยเขียวทั้งสวนนะคะ แล้วก็ใบกล้วยเนี่ยก็มีคนมารับซื้อถึงที่เลย เอาไปทำแหนมนะ ทุกอย่างในสวนขายได้หมดเลยค่ะ สวยมากๆ เดี๋ยวเราไปดูต่อ
ค่ะเพราะงั้นคือตัดไปเรื่อยก็ทิ้งตัดมาเป็นปุ๋ยค่ะจะเข้ากันเป็นปุ๋ยด้วยกันละ ม่วงนี่3 เดือน2 เดือนบ่ ได้เงินดีมันม่วงนี่ได้เงินดี
จ้า
ได้ดีก็มันสำปะหลังได้ดีก็อ้อยนี่มันม่วงนี่
อืม
มาขุด มันมาปลูกไม้ผสมผสานใส่เบิดจากอันมาเป็นไม้ผสมผสานอีก
ค่ะ
เขาจะปลูกได้ดิเขาจะปลูกเขาจะปลูก
อืม
ช่วงนี้ก็ไม่ผลสักนี่ค่ะปลูกเอาเบิด แม่ก็เอาบ้านมาจากคุณละปากอันปากช่องนี่ท่านบักเกียบบัก
อ๋อ บักฮุงพันธุ์หยังนี่แม่
มะยมชีดแน่บักฮวงฮอลแลนด์เบิดแบบปลูกฮอลแลนด์เบิดจ้ะ
ฮอลแลนด์ บักพร้าวพร้าวน้ำหอมบ่จ้ะ
กล้าอยู่หั่น มะพร้าวน้ำหอมเบิด
ป๊าดกล้วยงามคัก
จ้ะ กล้วยมิตรหวีไงทั้งหลายแห่งหวีไง
ต้องตัดใบลงบ่แม่
อันใด
กล้วยนี่แม่จ้ะ
แม่ก็ซอยออกกล้วยบ่ให้เกิน5 ใบ6 ใบก้านต้นนึง
อ๋อ
นี่บ้านม่วงมาปลูกเอาพันธุ์ บักนาว
อ๋อเนี่ยเหรอมันม่วงเป็นพันธุ์
จ้ะ เฮ็ดผสมผสานเบิดในสวนแม่นี่จ้ะ
โอ้โห มะนาว
เก็บไปแล้วได้บักนาวเก็บไปเข่งแล้วได้บ่หั่นค่ะ
จ้า
เก็บจ้ะสองตายายก็บ่ไหวกับลูก
ป๊าดพื้นที่จักไร่นี่จ้ะ
23 ไร่
เริ่มปลูกจริงๆพวกไม้ผสมผสานนี่
หัวตะปลูกปีนี้ไม่หัวตะปลูกนะเนี่ย
บ่แม่นเชิงเดียวน่ะ อ๋อแล้วพวกบักม่วงพวกบักนาวบักหยัง
อันนี้มันโดนแล้วบักม่วงนี่บักม่วงโดนแล้วนี่น้ำดอกไม้นี่60 ต้นนี่มันแก่แล้วกำลังมาสิแต่งจริงเห็นมันกำลังแต่ง
อ่า อ๋อ ป๊าดกล้วย
กล้วยข้างหน้าแห้งงามกล้วยนะ กล้วยข้างหน้าก็งาม มันม่วง
ไผ่พันธุ์หยังจ้า
อันนี้ไผ่เลี้ยงเฮาเฮ็ดหน่อไม้ปีบให้แม่ลูก
อ๋อ
นี่ล่ะเงินปีแม่
พูดนะ
เงินปีคือหน่อไม้เห็นบ่
อืม ค่ะ เงินปี
เงินได้ มันสิมีรายวันรายเดือนรายสัปดาห์
เงินรายวัน
เงินรายวันน่ะคือขายบักฮุงขายกล้วยขายปลาคือปลาค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อัน
รายเดือนล่ะแม่
รายเดือนกับพวกนี้แหละกับกล้วยกับปลากับไปน้ำกันทั้งสี่ละบักฮุงนะคะกับแซมกันไปจ้ะ
อ่าอันนี้รายปี จ้ะ
รายปีนี่แม่สีเฮ็ดหน่อไม้ปีบ ปีละ 200ปีบจ้ะหน่อไม้เฮาสิอ้อมไปทั้งหน้าสุดหน่อไม้จ้ะ
อืม อืม ค่ะ
ปลูกไปทั้งสี่ละมันหัวจะได้เฮ็ดปีนี้
อันนี้แม่ถมดินขึ้นใช่ไหมมันคือสูงแท้สูง
โอ้โห มะนาว
บ่ได้ถมบ่ได้ถมเลยมันห่วย
สูงจากข้างล่างเลย
ดูมะนาว
ห่วยคันห่วยเขาก็จะตำก็เฮา
ว้า
ทั้งนี้มันสิแสดงแสดงว่าสามตัวสอนเป็นระบบ
ด สวยมาก ดูค่ะดูใกล้ๆดกมาก
100 กว่าเมตร บ้านเราแค่24 เมตร นี่100 กว่าเมตรอ่ะ เวลาไปสู้นะแม่นี่ อันนี้ก็เฮ็ดหน้า เฮ็ดหน้าได้2 ไร่2 แปลงนี่ก็ได้
อ๋อ นี่บ่แม่อ๋อนี่แปลงนา
จ้า ว่าหน้าไว้แล้วก็เปลี่ยนอันอื่นหมุนเวียนจังซี่นะจ้า
เหรอ พี่เรียนนี่แปลงนา <laughs> เฮ็ดเขาพันหยังแม่
ก็ขอเขานี่แหละค่ะเขาก็ขอเฮ็ดข้าวเหนียว
อืม
เฮ็ดมันออกก็เฮ็ดข้าว
จะสังเกตว่าปลูกกล้วยแบบว่าแทรกไปหมดเลยแม่
แซ่บไปเบิดเพราะว่า
มีความหมายบ่จ๊ะ
กล้วย มันดูดน้ำให้เฮาตัวกล้วยนะคะ
อืม
น้ำก้นกล้วยมันสิมีน้ำดูดให้เฮารอไปเบิดนะคะ
อ๋อ ดูดน้ำไว้เก็บน้ำไว้
ค่ะ
แล้วก็เลี้ยงพืชต้นอื่นแม่นบ่จ๊ะ
เก็บน้ำไว้ ค่ะ ค่ะ แล้วต้นอื่นมันก็ต้องการดูดน้ำกล้วยมันก็สิดูดน้ำไว้ให้เฮาต้นกล้วยนะมีประโยชน์เบิดต้นกล้วยนี่เครื่องใบเขาก็มาซื้อเองปีก็ได้ขายเบิดซุแนว
อืม ค่ะ อืม
เบิ่งน้ำห้วยบ่มีเห็นบ่แรงเบิด เพิ่นมาเบิ่งอย่างโอ้ยพอดีตูนตายเบิดนี่
อุ๊ย ดอกอันนี้คืองามแท้แม่เนี่ยขาวๆนะ
องุ่นแม่เต็มเบิดนี่เต็มเบิดนี่แถวองุ่นนี่
อ๋อ แต่ก่อน
แต่ก่อนน่ะว่าให้เจ๊งเฮ็ดจังไหนตัวว่า
ค่ะ
เก้าแถวเอาแถวละ100ต้น900ต้น
อืม
ค่ะหญ้านี่มิจะตัดเอาค่ะ หญ้านี่สิตัดเป็นล็อกเป็นล็อกไปบ่ตัดพร้อมกันเพื่อว่า ถ้าตัดล็อกนึงแมลงมันสิไปอีกล็อกนึงกันบ่ให้แมลงมันหมุนเวียนกันกินค่ะนะ
อืม
มันรกไม่เป็นไร
ฮะ
มันรกไม่เป็นไร
มัน สิกู้เดือนนานแหละค่ะมันม่วง
อืม
มัน
2 เดือนบ่ค่ะ
3 เดือน
แม่ขายโลเท่าใดมันม่วง
มันม่วงลูกเขาขายโล30บ่ค่ะค่ะมันม่วงขาย30
อืม
ไปขายเองเนาะได้กำไรเอง
ค่ะขายเองตลาดเจ้าของเอง
ขายเองอยู่ตลาดลมเขียวเนาะจ้ะ
ตลาดเริ่มเขียวเอง
เขาเปิดทุกศุกร์เสาร์อาทิตย์บ่แม่
ทุกเสาร์อาทิตย์บ่มีจ้ะ
ศุกร์เสาร์ เฉพาะวันศุกร์กับเสาร์ข้าง
ตลาดบ้านเจ้าของก็หลายตลาดบ้านเจ้าของก็ได้จ้ะ
หนองประจักษ์จ้ะ กล้วยออกเครือเต็มไปหมดเลย
เตรียมช่วยปลูกแซ่บบ่แต่ว่าสิขยายมังกรออกมาอีกจังซี่ล่ะนี่เฮ็ดมันก็เริ่มเฮ็ด
เออ
แรงงานก็หายากยากแรงงานแหม แล้วเขาเจ้ามีปลาอย่างไหม
อ๋อเอาอันยางอันรถมาเฮ็ดแบบนี้แม่นบ่แม่เออหนูก็อยากปลูกคือกัน
จะเอายางล้อรถแล้วก็ อันนั้นสั่นก็มีของถังขยะอันหนาๆแบบมันก็ถังขยะหันหน้าก้นขยะก้นถังขยะ
อ๋อก้นขยะ
ค่ะ เอามาเฮ็ด พร้อมแล้วก็ว่าสิลงกิ่งมังกรสีเหลืองกำลังแม่ซ้ำไว้หั่นนะแม่สั่งมาจากกุลาบ้านแพ้วพุ่นนะ
หลังนั้นคือบ่เคย มันคืองามแท้
อันนี้แปด
ซ้ำนี่นึงน่ะ30 บาทน่ะเขาส่งมาให้แม่แม่ก็เลยซ้ำไว้หั่นน่ะ40กิ่งหั่นน่ะ
อ่า
40 กิ่งแถมกิ่งนึง
เดือนไหนมันจะออกลูกเดี๋ยวหนูพันมากเลยหนูไปดงมาไส้
เอาแม่เอาเสามาลงแล้วแม่สิขุดปลูกแล้วหั่นน่ะแม่เอาเสามาลงไว้แล้วหั่นน่ะสิขุดแล้วหั่นน่ะเดี๋ยวค่อยมา
ที่วัน
แก้วมังกร8 เดือนได้ผลใช่ไหมแม่
ใช่ 8 เดือน
ทำไมมันใหญ่
เออ
จังเลยนี่มันคือ
สวยจังเลยไส้
ขี่งัวตัวบ่ขี่งัวได้เห็นบ่ขี่งัว
บักม่วงอ้อมไปเดี๋ยวพาไปดู
หลายลูกเล็กหน่อย
นี่ศูนย์เรียนรู้การทำเกษตรอินทรีย์นางอรทัยหมื่นศรีจ้ะ นี่
บ่ค่ะ
ใครอยากเข้ามาชมสวนมาได้เลยนะคะ พืชผสมผสาน
ตัวอย่างนี่จะ
ปลูกหมดทุกอย่าง
เนี่ยว่ากระลำเขาหัวตะไคร้เห็นไหมนี่
จ้าลองดู
กระลำเขาหัวตะไคร้ออกงามหักเนี่ยคนมาทายว่าสันทายรูปนี่จ้ะ
นี่ เพิ่งปลูกกระหล่ำไป
เนี่ยเก็บกระลำเห็นบ่นี่ กระลำคือกันเด้อเขาหัวตะเก็บนี่ กระลำเขาหัวตะเก็บเห็นว่ากระลำนี่
เก็บไปแล้วจ้ะกะหล่ำ
ไปได้มือละ2 โลญาติกันแม่ค้าโลละ100อย่างนี้
จ้ะ มันเบอร์รี่
มันมาเลยลูกไง
ลูกใหญ่พันธุ์ดำออดบ่นี่แม่ อันนี้ฝรั่งจ้ะ
เอามาจะไม่ได้ขาย
ฝรั่งพันธุ์อะไรคะนี่แม่
ฮะ
ฝรั่งพันธุ์หยัง
มาลากินจูจ้ะลูก
กิมจูสวยมาก
ไปแกก็บ่ทันเบิดดอกบ่ทันเอาไปแช่อิ่มบัดนี้แกอันมะขามเปียก
อ๋อ
คุณมะขามเปียกว่าสิมาสั่นลงยังบ่ได้นั่นอยู่ตัดลง
อันนะดกเต็มต้นเลยอันนั้นลูกสาวบ่จ้ะ
หลาน
หลาน
ปลูกผสมผสานไปจังซี่ละนี่รายได้รายวันเขานี่ละ
จ้า
พักเดือนทั้งเดือนก็ได้
สบายบ่ได้หดน้ำเนาะ
ปล่อยเบิดปล่อยพัดใส่นี่เบิดสปริงเกอร์
แบบระบบน้ำหยดหรือน้ำพุ่งนี่แม่
ใส่สปริงเกอร์ลูก
สปริงเกอร์โอ้ หดเวลาใดนี่จ้ะ
น้ำเศร้า เขาจะหดน้ำมันเศร้าจ้ะ
ใส่น้ำหลายปานใดนี่สวนใหญ่ปานนี้
ก็ มันเบิดมือละเท่าไหร่นะลูกมันเปิด
ป๊าด
ก็ หอดชั่วโมงบ่บุนี่ชั่วโมงนี่ละมั้งชั่วโมง
จ้ะ
เพราะว่ามันจะเปิดเป็นล็อกเป็นล็อกไปไม่ได้เปิดพร้อมกัน
ค่ะ
เปิดเป็นแถว มันเศร้าเมื่อพ่อเปิดทั้งหนาบ่ มันพักกาดจนเหี่ยวจนมันแดด
บ่น่าเชื่อเนาะว่าอุดรมีแบบนี้นะแม่สำเร็จได้นี่
โอ้แต่มาเบิ่งตอนมีหน่วยเต็มนะบ่อื้อหน่วยละ10 โล
จ้ะ
พวกหัวหน้าเกษตรเขาเจ้าซื้อกันว่าสันหน่วยละ200บ่อื้อเขาเจ้าก็ซื้อ
ป๊า ด อ๋อใหญ่
ถ่ายรูปไปเต็มละนี่จ้ะ
อ๋อ สุดยอดเลย
เดี๋ยวก็หอมข้อง
โอ้หนูเคยกินแล้วหวานแซ่บ
เออแซ่บหอมพร้อมจ้า
แซ่บ บ่มีอันที่ว่าตัดได้เลยบ่แม่
บ่มี
กล้วยผลอันนั้นมันว่าตึงหรอบ่นะ
ยังตื่นแล้วมันจะออกสีเขียว
อ๋อบ่
กล้วยดีถ้ามันแก่มันสีเขียวจ้า
อืม
มันสีเขียวเนี่ยมันคือกันเด้อ
ขึ้นอะไรขึ้นเครือมันหรือหน่อ
ขึ้นหน่วยมันนั่นแหมสีเขียวแหม
อ๋อ
ถ้ามันแก่มันสีเขียว เออพันธุ์ทู่ตัวแม่บ่แจกพันธุ์ทู่น่ะสีม่วง
RB2B
เอออาทูบีละบ่จักดอกเอาปลาทู่ทู่ปลาทู่น้ำเขา
R2B <laughs>
ที่นี่นะคะจะปลูกไม้ผสมผสานกันไปหมดเลยค่ะเต็มพื้นที่เลยนะคะ
ป้า หน่วยใหญ่คักจ้ามึงดู สวยมาก
แล้วก็มีทุเรียนด้วยนะ อยู่ด้านหลังนะคะ สวยมาก พาดูไม่หมดนะคะ อันนี้ก็มะม่วงหาวมะนาวโหใบเตย มีทุกอย่างเลยค่ะท่านผู้ชม แล้วก็กล้วยเนี่ยสูงแล้วก็ต้นใหญ่สวยมากๆเลยค่ะ ทั้งที่เป็นพันธุ์ธรรมดาทั่วไปนะคะ สวยมากๆเลย ส่วนด้านนี้นะคะก็คือเป็นโล่รางวัลนะคะ แล้วก็ใบประกาศเกียรติคุณต่างๆนะคะ กว่าจะมาถึงจุดนี้ได้คุณแม่ก็ทำกับคุณพ่อนะคะข้าราชการเกษียณนะ แต่เริ่มทำตั้งแต่ยังไม่เกษียณนะคะท่านผู้ชมปลูกไม้ยืนต้นไว้ก่อนเนาะโล่รางวัลเยอะมากนะคะทำจริงได้ผลจริง ทางการก็เข้ามาสนับสนุนนะคะ นี่ค่ะให้ภาพเล่าเรื่องนะคะ สามารถเข้ามาชมได้นะคะที่สวนหมื่นลี้อำเภอกุดจับนะคะ บ้านตาลเหลียนเนาะนี่ สอนการทำบัญชีด้วยนะคะ คือต้นทุนเท่าไหร่ ขายปลาได้เท่าไหร่ ผลผลิตได้เท่าไหร่ ขายได้เท่าไหร่ รายรับเท่าไหร่นะคะ ดีมากๆเลยนะคะ ทุกอย่างชัดเจนเลยนะคะ รายรับรายจ่ายต้นทุนทำไว้เรียบร้อยนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เล็กก็พาท่านผู้ชมมาชม พร้อมกับเรียนรู้ไปกับเล็กด้วยนะคะ เล็กก็มาเรียนรู้การทำเกษตรการปลูกพืชผสมผสานเหมือนกันนะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคนสวัสดีค่ะ